สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาเอา ก้านของ ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ มาปักชำนะคะ ปักชำลงดินเลยนะคะ เพราะว่าใบบ้านไร่วังพยอมได้เอาไป ผัดน้ำมันหอยกินแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลือก้าน สิ่งที่ดีมีประโยชน์ก็คือการปักชำนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะ มา ปลูกในบริเวณนี้นะคะ ฟ้ากำลังคลื่นมาอีกแล้วนะคะ อันนี้ถ้า เรามีน้อยเราจะหักอีกท่อนหนึ่งก็ได้นะคะ เอาเป็นสั้นๆ แบบนี้นะคะ ปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวตกอับเหมือนมีสำรับอยู่ในบ้านนะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่นเป็นผักที่ ปลูกง่ายนะคะเมื่อก่อนนี้บ้านไร่พยอมก็ว่าปลูกยากนะคะ ได้มาเพียงก้านเดียวตอนนี้ รวมๆกันแล้วเป็นพันๆต้นแล้วนะคะ ในระยะเวลา 7-8 เดือนนะคะ ยิ่งเรายิ่งขยัน ปักหักปักช้ำบ่อยๆนะคะเราก็จะมี เยอะขึ้น มากขึ้นนะคะ เป็นอะไรที่ปักชำง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวแม่ลางพยอมก็จะปักชำไปเรื่อยๆ ให้ได้แปลงใหญ่ๆจากตรงที่บ้านไร่พยอมได้ตัดมาเมื่อ ครั้งที่แล้วนะคะ แมวมาหลงกัญชาแมวนะคะ บ้านไร่พยอมถอนกัญชาแมว มาให้ทองสุกน้องทองสุกกินนะคะ ตอนนี้ น้องโบตันนะคะนี่น้องทองสุกนะคะ เห็นไหมคะ น้องทองสุกที่มาแต่ ไหนไม่รู้นะคะมาขออาศัยมาร้องเรียกตอนกลางคืนนะคะตี 3เป็นเด็กตัวเล็กๆตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มใหญ่นะคะอ้วนพุงพลุ้ยเลยนะคะนี่ค่ะ อ้วนพุงพลุ้ยเห็นไหมคะนี่ อันนี้น้องหมักหอมนะคะ ส่วนนี้คือน้องโบตันนะคะ ไปไหนไปด้วยนะคะทำงานที่ไหนก็ไปช่วยปลูกผักด้วยนะคะ สามสหายเนี่ยน่ะ อันนี้เราก็ จะมาปักนะคะ เพราะว่าฝนกำลังครึ้มครื่นมาอีกแล้วนะคะ ปลูกไว้เผื่อ คืนนี้ฝนตกก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ถ้าไม่ตก พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยรดนะคะ แล้วก็จะหัก เป็นท่อนสั้นๆนะคะ เขาก็จะแตกขึ้นมาเองนะคะ เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าบ้านไร่วังพยอมตัด เดี๋ยวจะ มาทำ เมนูเด็ดๆให้เพื่อนๆได้ ลิ้มลองกันนะคะ ชีวิตในชนบท จะดีอยู่ก็ตรงที่ว่า เราสามารถที่จะปลูกผักกินเองได้โดยที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องไปเสี่ยงกับสารเคมี เพราะว่าคนที่ปลูกขายนั้น อย่างไรซะเขาก็ต้อง ใช้สารเคมีนะคะ ถ้าไม่ใช้สารเคมี ปลูก เพลี้ยแมลงหนอน ต่างๆนะคะ ก็จะรบกวนทำให้พืชผักของเขานั้น ไม่ดีนะคะ ไม่สมบูรณ์ เขาก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ สารเคมีนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พูดได้เลยเพราะว่า เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ยัง คร่ำเคร่งอยู่กับการใช้สารเคมีอย่างหนักนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าอย่างหนักนะคะ ไม่ใช่ว่า ใช้ นิดๆหน่อยๆนะคะ ปีหนึ่ง หรือฤดูการทำ ปลูก อ้อยใน1ปีนะคะ จะใช้ค่าสารเคมีทั้งหมดเลย เกือบ 200,000 บาทนะคะ เสียทั้งเงินและก็เสียทั้งสุขภาพนะคะ จน มาถึงตอนยุคฟองสบู่แตกนะคะ ก็ทำให้อะไรอะไรแย่ลง ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เรื่องอาหารการกินเรื่องสุขภาพ เรื่องเงินทองจับจ่ายใช้สอยในแต่ละวันนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ ในช่วงนั้น เป็นวิกฤต ที่ ใครๆหลายๆคนถ้าทนไม่ไหวนะคะ อาจคิดฆ่าตัวตายได้เลยนะคะ ในยุคนั้นนะคะ บ้านไร่วังพยอมจึงตัดสินใจ มาทำไร่นะคะ มาทำไร่ในความที่เขาทำกันด้วยสารเคมี เราเองเป็นคนที่มาใหม่เราก็ทำตามเขา ก็ใช้สารเคมีทั้งหมด ก็ทำให้สุขภาพเราแย่ลง จากคนที่ไม่เคยได้ใช้สารเคมีมานานก็มาใช้สารเคมีอีก ก็ทำให้สุขภาพเราแย่ลง แค่ได้กลิ่นนี่ก็ เกิดอาการคลื่นเหียนเวียนหัวนะคะ พอดีโชคดีมากๆเลย มี คนรู้จักคนหนึ่ง ได้ชวนไป ศึกษาทางด้านการเกษตร เกษตรปลอดสารพิษสารเคมี ก็เลยร่วมด้วยช่วยกันไปกับเขา ไปยังไม่มีจุดหมายนะคะ แต่เมื่อมาดูแล้วได้ดีมากๆเลย ก็เลย พอบ้านไร่วังพยอมได้ไปศึกษามานะคะ เกือบ2 ปี ที่กลับมาทำ เกษตรปลอดสารเคมีนะคะ ไม่ว่าจะทำไร่อ้อยทำไร่ข้าวโพดทำไร่พริก ก็คือ ปลอดสารทั้งหมดนะคะ คนชาวบ้านแถวที่อยู่นี้ เขาก็จะบอกว่า ไร้สาระ ไม่ใช้สารเคมีมันใช้ไม่ได้หรอก มันอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวตัว แมลงสารพัดอย่างก็จะ กินหมดทำลายหมด บ้านไร่วังพยอมก็ บอกว่า เราก็สามารถที่จะปรุง แต่งดัดแปลงสมุนไพรต้นไม้ใบหญ้าที่เอามา ป้องกันแมลงได้ ก็ไม่มีใครเชื่อนะคะ ในตอนนั้น หลายปีผ่านไปจน มาพ.ศ. 54นะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ทิ้งสารเคมีเต็มตัว ไม่หันกลับมาใช้สารเคมีเลย ตอนแรกก็ ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่นี่ตัวแมลงก็เยอะอยู่แล้ว สารเคมีก็กำจัดไม่ได้อยู่แล้ว แต่เราก็ ทำไปแล้วเนาะ มุ่งมั่นไปแล้ว พอเราสุขภาพก็จะดีขึ้น เพราะว่า แม่ของบ้านไร่วังพยอมก็ ชราลงนะคะ ตอนนั้น คุณแม่ของบ้านไร่วังพยอมก็อายุ 98 แล้วนะคะ แต่ก็ยังสุขภาพแข็งแรงยังหุงข้าว กินเองได้นะคะ ก็เลย ต้องสู้และทำให้ชาวบ้านแถวนี้นะคะ ได้รู้ ว่า เราทำ อย่างไร้สารเคมีนี้ เราสามารถทำได้ เราสามารถที่จะอยู่ได้ เราลดต้นทุนได้ในการที่ไม่ต้องไปซื้อสารเคมี ในปีนั้นบ้านไร่วังพยอมก็ เสียค่าใช้จ่ายในการทำอ้อย จากการที่ใช้สารเคมี เกือบ 200,000 บาทต่อปีมาเหลือ การใช้ วัสดุต่างๆไม้ใบหญ้าต่างๆ ที่เอามา ปรุงแต่ง เป็นสาร ป้องกันแมลง กำจัดวัชพืช หมดเงินไปเพียง 30,000 บาทพร้อมทั้งจ้างคนงาน ฉีดพ่น ที่ว่านี้นะคะ บ้านไร่วังพยอมก็มาเล่า ถึงการที่ว่าทำไมถึงเลิกใช้สารเคมีนะคะ ก็ เป็นอย่างที่ว่านะคะสุขภาพแย่ลงเกิดอาการไออาเจียน เวียนหัวหน้ามืด ตาลาย กินข้าวไม่ได้ ไปพบแพทย์ ที่โรงพยาบาล ก็บอกว่า คุณใช้สารเคมีมาก ร่างกายคุณรับไม่ได้แล้วนะ ถ้าคุณยังไม่เลิก คุณอาจจะต้องเสียชีวิตได้ พอดีช่วงนั้นบ้านไร่วังพยอมก็หันมาสนใจ เกษตรไร้สารพิษสารเคมีแล้วนะคะ ก็ทำมาตลอด เวลาในระยะนั้น ก็มีคนที่เห็นด้วยก็มีนะคะ แต่คนที่บอกว่าไร้สาระก็เยอะ อันนี้เราก็ไม่ว่ากันเราไม่ชักจูงใครปล่อยให้เขาทำตามใจเขา เราก็หลีกเลี่ยงเพื่อสุขภาพของเราเองเพื่อคนในครอบครัวของเราเองนะคะ นั่นก็คือ เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ คนทุกคน ที่เห็นบ้านไร่วังพยอมทำอะไรก็แล้วแต่ที่ปลูกขึ้นมาโดยไร้สารเคมีเขาก็จะมาดูเขาก็จะมาถาม ว่า นู่นนี่นั่น ไม่ใช้สารเคมีจะทำอย่างไร จะแก้ปัญหาตรงไหนใช้อะไรป้องกัน แต่เมื่อถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ทุกคนก็ยอมรับแล้วนะคะ ชาวบ้านก็ยอมรับว่า เราไม่ใช้สารเคมีเราก็สามารถที่จะพัฒนา เกษตรของเราให้ยั่งยืนโดยการไม่ใช้สารเคมีได้นะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ปัก ผักเป็ดญี่ปุ่นเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้อีกเป็นเวิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ จนต่อมาก็ เปิด สอน ฟรีที่บ้านนะคะ ถ้าใครสนใจจะมาทำปุ๋ยทำฮอร์โมนทำสารกำจัดแมลง ป้องกันเพลี้ยแมลง ก็จะสอนให้ฟรีนะคะ มีข้าวเลี้ยงกลางวันหนึ่งมื้อ ให้ฟรีๆนะคะ ก็เปิดมาได้ประมาณ3 ปี มาตอนหลังก็บ้านไร่วังพยอมก็ ทำ ไร่อ้อยมากนะคะ ก็เลยต้อง หยุดงดการสอนไปก็ยังมี หน่วยงานต่างๆติดต่อเข้ามา ให้ไปเป็นวิทยากรแต่ก็ไม่ได้รับนะคะตอนนี้ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมนี้ก็ชราลงนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาขยายพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่นกับการพูดถึง เกษตรไร้สารเคมีเป็นทุนเดิมที่บ้านไร่วังพยอมได้ทำมานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ